ค่ะ ต่อไปเป็นการทำนายของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายนค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างคะท่านอาจารย์
ได้เลยค่ะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนจับให้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ
ค่ะ
ส่งกระแสจิตมาเลยค่ะนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนจับให้สำหรับการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภนะคะค่ะ
ค่ะสำหรับชาวราราศีสิงห์นะคะ ระหว่างผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบหก กันยายนค่ะ เรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้โห หน้าไพ่ดีนะคะ ค่ะสำหรับการงานนะคะ ได้ไพ่ The Fool ไพ่นี้เนี่ยนะคะ เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังจะเดินท่องเที่ยวนะคะ เห็นไหมคะว่าเด็กคนนี้เนี่ยเดินอยู่บนหน้าผา ซึ่งไม่กลัวอันตรายใดๆเลยนะคะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยนะคะ ก็ถือย่ามนะคะ ถือไม้เท้านะคะ มีย่ามเป็นของตัวเองนะคะ มีแสงอาทิตย์ส่องพลัง เขาพร้อมที่จะนะคะก้าวไปข้างหน้า
ก้าวไปหน้า
ไพ่นี้เนี่ยค่ะ บ่งบอกว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะ
ต้นใหม่
เป็นการเริ่มต้นใหม่ ชอบการท่องเที่ยวนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการงานในเดือนนี้เนี่ยนะคะ ท่านมีโอกาสนะที่จะได้เดินทาง หรือมีโอกาสที่จะริเริ่ม
สิ่งใหม่ๆ
งานใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ
อืม
ทดลองสิ่งใหม่ๆ อ่าอยากทำสิ่งใหม่ๆในในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้ เพราะเพราะว่าไพ่ใบนี้บอกว่าท่านพร้อมเสมอ ไม่ว่างานนั้นเนี่ยจะยากลำบากอย่างไรก็ตาม เห็นไหมคะว่าเดินอยู่บนหน้าผาเนี่ยไม่กลัวอันตราย ไม่กลัวอุปสรรคนั้นท่าน
อืม
พร้อมจะฟันฝ่าไปได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ
การการเงิน
เห็นไหมคะว่าตัวของเจ้าชะตาเนี่ยนอนนิ่งเลยนะคะ ท่านมีอุปสรรคนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการเงิน
การเงิน
ที่จะต้องแก้ไขในเดือนนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้ท่านใช้สติใช้สมาธินะคะ เหมือนกับท่านกำลังกำลังคิดอยู่กำลังเครียดอยู่นะคะ แต่ก็ขอให้ท่านใช้ความนิ่งนะคะ ค่อยๆหาทางออกก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ
ความรัก
The Temperance นะคะ เห็นว่าสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยนะคะ มีการถ่ายเทน้ำในคนโทจากคนโทหนึ่งไปยังอีกคนโทหนึ่ง
ไปคนคนคนโทหนึ่ง
แล้วเท้าของท่านเนี่ยนะคะ ก็ประทับลงบนน้ำนะคะประทับลงบนน้ำพื้นน้ำใส
บนพื้นน้ำ ค่ะ
แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็เหยียบลงบนโขดหินนะคะ ก็บอกว่าความรักของท่านในเดือนนี้เนี่ยนะคะ ท่านก็พร้อมที่จะ รับการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
มีการเปลี่ยนแปลงนะคะถามว่าเป็นไปในทางที่ดีไหมก็ต้องบอกว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะเพราะว่าน้ำกระแสน้ำเนี่ยใสนะคะไม่ได้ไหลเชี่ยวมากนะคะบ่งบอกว่าจิตใจของท่านนะคะก็บริสุทธิ์พร้อมที่จะรับเหตุการณ์อะไรต่างๆการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะแล้วก็ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะท่านอาจจะ
ที่เกิดขึ้น ค่ะ
มีคู่รักหรือพบคนรักใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ
อื ม ค่ะ
ค่ะต่อไปในเรื่องของสุขภาพนะคะอาจารย์ตุ๊กติ๊กขาสุขภาพในเดือนนี้เนี่ยนะคะของชาวราศี
ของสุขภาพ ค่ะ สี สิงห์
สิงห์เนี่ยนะคะก็ ท่านวิตกกังวลอยู่ในความเครียดนะคะก็ขอให้ท่านได้ละลงบ้างนะคะหาสุขภาพท่านก็จะโฟลว์หรือ
อืมเครียด ค่ะ
smooth ไปได้นะคะหรือผ่านพ้นไปได้ดีนะคะค่ะขอให้ท่านพักบ้างนะคะพักกายพักใจบ้างส่วนโชคลาภนะคะได้ไพ่
ค่ะ
The Emperor นะคะกษัตริย์องค์นี้เนี่ยนะคะหรือชายผู้นี้เนี่ยสูงอายุนะคะถ้าท่านจะเสี่ยงโชคใดๆก็ตามนะคะขอให้ท่านได้ซื้อกับผู้ชายที่สูงอายุ
อืมก็
หรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะในเดือนนี้เนี่ยนะคะท่านอาจจะได้โชคลาภนะคะมาจากชายผู้สูงอายุก็ได้หรือผู้ที่มีอาวุโสกว่าท่านหรือเป็นผู้ใหญ่กว่าท่านก็ได้นะคะ
ค่ะ
นี่คือชาวราศีสิงห์ค่ะ
ราศีสิงห์ ค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ก็มีอยู่เรื่องของการเงินและโชคลาภที่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ส่วนเรื่องการเงินความรักและสุขภาพ ก็ต้องค่อยๆดูกันไปแล้วค่อยปรับไป แต่ว่าแต่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ นี่คือบทสรุปของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษาค่ะ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะคะ